ก็อาจจะมีบางทีที่พี่ดูวุ่นวาย อาจดูคล้ายสนใจไม่เป็น และคงมีบางทีที่ตัวน้องคงเห็นพี่วางเว้นจากการเอาใจ ไม่ค่อยซึ้งค่อยว่าผมน่าทำแต่งานออกอาการบ้างงานเกินไป อาจจะมีบางทีที่พี่ลืมสนใจมอบดอกไม้ในวันสำคัญ อย่าโกรธเคืองเรื่องเหล่านั้น เธอเท่านั้นที่สำคัญ เธอคือแรงผลักดันให้พี่นั้นทำลงไป อาจดูเย็นชากับเธอปล่อยให้เธอต้องเดียวดาย แต่ทำเพื่อสิ่งที่หมายเพื่อเธอนั้นได้ภูมิใจ รักแล้วรักเลยน้องเอ๋ยใจเย็นเย็น ให้รู้ให้เห็น